ฟังชัดๆ เบลล่า ราณี หลังโสดพักใหญ่ตอนนี้มีหนุ่มใหม่หรือยัง เรียกว่าตั้งแต่กลับมาเป็นโสดใครๆก็อยากจะจีบนางเอกสาวเบลล่า ราณีกันทั้งนั้น แต่ดูเหมือนผ่านมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเห็นหนุ่มข้างกายคนใหม่ของเบลล่าเลย ล่าสุดเจ้าตัวขออัปเดตว่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาคุยกับหนุ่มเพราะลุยงานทุกวัน ตั้งเป้าคนที่จะเข้ามาไม่ต้องรวยมากก็ได้ ขอแค่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขและความสบายใจ ผู้ชายที่จะเข้ามาไม่จำเป็นต้องรวย แต่เบลต้องรวย เบลมีเงิน นิสัยดีและมีที่ดิน เอ้าหนุ่มคนไหนรู้ตัวว่าโปรไฟล์ตรงตามสเปคเบลล่า รับยื่นใบสมัครด่วนๆจ้า